แย่แล้วมียามมา
ไหนบอกว่าทางสะดวกไงวะหวด
เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไงวะ มัน มันอาจจะเป็นไอ้ยาม ที่มันนึกขยันขึ้นมาเป็นพิเศษก็ได้ใครจะไปรู้วะ
ถ่วงเวลาไว้ก่อนฉันต้องใช้สมาธิ
จัดให้จ้าที่รักจ๋า เฮ้ย เกือบไปแล้ว
เอา เคลียร์พื้นที่ด้วยอย่าทำไปเล่น
โอเค เฮ้ย ชิบเป่งเลยเว้ย เฮ้ย
นี่ฉันจะชมหรือฉันจะด่านายดีเนี่ย ทำฉันเกือบตะบะแตก
นี่คนสวย เสร็จงานนี้แล้วเนี่ยแต่งกับฉันไหมล่ะฮะ
อาจจะ ถ้ารอดไปได้อะนะ
งั้นรีบเลยนะจ๊ะ
ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายเราต้องหมุนพร้อมกัน สี่ซ้ายสี่
สิบหกขวาสาม
สามสิบสองขวาสอง
เก้าสิบหกซ้ายหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนออน ไม่ใช่เก้าสิบหก เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้า
เธอทำสำเร็จแล้วออน <laughs> เอาล่ะไหนดูผลงานของเธอหน่อยสิ ไปออน
ปิดบังเรื่องเลวอันใดไว้
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ